ตะแกรงบดและก็ตะแกรงสีสำหรับเครื่องสีข้าวในครัวเรือนนะครับมาซึ่งวันนี้เราจะมาดูว่ามันมีกี่แบบมียังไงเวลาสั่งซื้อยังไงจะได้ไม่สั่งผิดนะฮะและสั่งมาแล้วใช้ยังไงที่จะทนทานคุ้มค่าคุ้มราคาวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับพวกผมแอมโอเคอีกแล้วนะครับวันนี้แอมโอเคนำตะแกรงบดและก็ตะแกรงสีสำหรับเครื่องสีข้าวในครัวเรือนนะครับมาซึ่งวันนี้เราจะมาดูว่ามันมีกี่แบบมียังไงเวลาสั่งซื้อยังไงจะได้ไม่สั่งผิดนะฮะและสั่งมาแล้วใช้ยังไงที่จะทนทานคุ้มค่าคุ้มราคาวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับ ในส่วนของตะแกรงสีข้าวนะครับถ้าแอมโอเคเนี่ยมีข้อมูลนะครับวันนี้เอามา3รุ่น3แบบนะครับรุ่นแรกนี่เป็นรุ่นโบราณนะครับเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เป็นลักษณะ ครึ่งโค้งวงกลมอย่างนี้นะครับ แล้วก็ มารุ่นทันสมัยขึ้นมาหน่อยก็จะเป็น ครึ่งโค้งวงกลมเช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นแบบสั้นออกมาครับแล้วก็จะมาเป็นแบบนี้คือจะเป็น ตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับที่เพื่อนๆนะครับจะซื้อเครื่องสีข้าวก็ต้องดูด้วยว่าเครื่องสีข้าวนั้นเป็นตะแกรงแบบไหนนะครับซึ่งตอนนี้แอมโอเคก็ขอแนะนำเลยว่าถ้าเลือกได้นะครับขอแนะนำให้เลือกที่ตะแกรงหกเหลี่ยมนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ทุกวันนี้นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ทั้งหมดนะครับถามว่าอ้าวแล้วอย่างนี้ล่ะมันมี ความผิดอะไรนะเราถึงไม่เลือกเขานะครับเหตุผลเพราะว่าตะแกรงที่เป็นลักษณะอย่างนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วก็ปรับยาก ถ้าเลี่ยงได้แอมโอเคก็แนะนำว่าอย่าซื้อเครื่องสีข้าวที่มีลักษณะตะแกรงแบบนี้นะครับแต่ถ้ามีอยู่แล้วนะครับก็ไม่ต้องกังวลนะฮะก็ใช้ต่อไปได้นะครับก็สามารถเลือกซื้อให้ถูกนะครับดูให้ดีว่ามันสั้นยาวเท่าไหร่ก่อนซื้อแล้วก็วัดขนาดให้ถูกต้องแล้วกันนะครับมาที่ในส่วนของตะแกรงหกเหลี่ยมนะครับซึ่งวันนี้แอมโอเคเนี่ยเอามา2แบบนะครับแบบแรกคือเป็นแบบอย่างนี้ฮะทั่วไปล้นๆเปลือยๆมาเลยอย่างนี้นะครับอีกแบบหนึ่งก็คืออยู่ในแพ็กเกจสวยงามนะครับมีพลาสติกหุ้มนะครับซึ่งจะแกะมาให้ดูกันนะครับ สังเกตว่าสีก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับสีก็ไม่เหมือนกันแล้วนะครับ มีข้อแตกต่างอย่างไรนะครับถ้าดูที่สัมผัสดูนะครับเนื้อเนี่ยในส่วนของตะแกรงหกเหลี่ยมตัวแพงมันจะเนียนกว่าคือรอยรูของมันเนี่ยนะครับตรงเนี้ยจะมีลักษณะที่เนียนกว่านะครับโลหะลักษณะเนี่ยเป็นสีค่อนข้างออกสีขาวๆมากกว่านะครับคืออันนี้โอเคเดาว่าก็น่าจะทนทานมากกว่าข้อสังเกตนะครับ ก็คือเรื่องของหมุดนะครับหมุดมันจะมีหมุดตรงนี้ฮะ อันนี้เขาเรียกว่ารุ่น4หมุดนะครับมี2ด้านด้านละ4นะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่ารุ่น3หมุดนะครับ1 2 3นะครับซึ่ง เท่าที่ I AM OK สำรวจแล้วเนี่ย จำนวนหมุดเนี่ย ก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้นะครับไม่ว่าจะหมุดมากหมุดน้อยเนี่ย ไม่ได้มีผลครับแต่สิ่งที่สำคัญอยู่ที่ตัวเนื้อโลหะ มากกว่านะครับเราจะ ใช้อย่างไรจึงจะประหยัดที่สุดนะครับเราก็ต้องมาดูกันว่าแล้วมันเสียยังไงได้บ้างนะครับสิ่งที่มันเสียอันดับแรกก็คือในส่วนของรูเนี่ยฮะรู ตรงเนี้ยมันจะแตกก่อนนะครับพอมันแตกสมมติว่าถ้าแตกเพียงเล็กน้อยจะเกิดอะไรขึ้นถ้าแตกเพียงเล็กน้อยเนี่ยปริมาณข้าวซึ่งออกมาจากช่องที่สีแล้วเนี่ยมันจะน้อยลงครับ มันจะไปอยู่ที่ช่อง แกลบหยาบซะเยอะ ยิ่งแตกเยอะเท่าไหร่นะครับมันก็จะยิ่งไปรวมในช่องแกลบหยาบเยอะมากขึ้นเท่านั้นนะครับแต่ถ้าแตกเป็นแนวยาวไปเลยอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ออกเลยนะครับนั่นคือสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นสำหรับการชำรุดของตะแกรงหกเหลี่ยมของเครื่องสีข้าวนะครับ สำหรับขนาดเนี่ยทุกวันนี้อย่างที่ I AM OK บอกเนี่ยเป็นขนาดที่เป็นที่นิยมและเป็นที่มาตรฐานนะครับก็คือถ้าวัดความกว้างตรงนี้ก็คืออยู่ที่ประมาณ 7.2 นะครับตรงนี้ก็ 5.2 นะครับและความสูงอยู่ที่ 16.5 เซนติเมตรนะครับทั้งสองขนาดทั้งสองรุ่นเนี่ย มีขนาดที่เท่ากันมีจัดจำหน่ายเยอะแยะมากมายหาซื้อได้ง่ายเป็นที่นิยมหลายๆท่านอาจคิดเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราก็ซื้อของแพงๆไว้ก่อนดีไหมอันเนี้ย I AM OK ก็บอกได้เลยว่าดีกว่าแน่นอนนะครับแต่คราวนี้ I AM OK ก็มีเคล็ดลับว่าทำอย่างไร ไม่ว่าจะซื้อแบบถูกหรือแบบแพงนะครับมันจะใช้ได้ทนนะครับเคล็ดลับมาอยู่ตรงนี้ครับการที่มันแตกเนี่ย สาเหตุนะครับส่วนใหญ่ของการแตกเนี่ยมันมาจากวัสดุปลอมปนที่เข้ามากับเมล็ดข้าวเปลือกนะครับ เช่นเม็ดกรวดเม็ดทรายนะครับพวกตะปูพวกหินต่างๆอย่างเนี้ยทำให้เกิดความเสียหายกับตะแกรงได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่เราต้องการที่จะสีข้าวนะครับไปล่อนข้าวก่อนเพื่อที่จะหาสิ่งปลอมปนนี้ออกมาก็จะช่วยยืดอายุของตะแกรงสีข้าวได้นะครับเรื่องที่2ก็คือว่ามันทำความสะอาดครับหลังจากที่ใช้แล้วเนี่ยถอดมันออกมาแล้วก็ทำความสะอาดทุกครั้งหลังจากการใช้ก็จะช่วยยืดอายุการใช้งานของตะแกรงหกเหลี่ยมได้ไม่ว่าจะถูกหรือแพง ในส่วนของ ตะแกรงบดนะครับเรามีจำหน่ายเนี่ย2รุ่นนะครับก็คือรุ่น 7.5 เซนติเมตรก็คือหน้ากว้างตรงนี้นะครับเนี่ย 7.5 นะครับแล้วก็ 9.5 เซนติเมตรคือหน้ากว้างด้านนี้นะครับซึ่งเวลาที่เราใช้แล้วนะครับมันก็จะมาใช้กับโครง นะครับก็จะประกอบมาเป็นอย่างนี้นะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเครื่องสีข้าวเนี่ยก็จะแถมโครงอย่างนี้ให้เนี่ย2ชุดเป็นอย่างน้อยนะครับ I AM OK ก็จะเล่าให้ฟังว่าเลือกใช้ยังไงจึงจะ ประหยัดทำให้ไม่เปลือง ตะแกรงบดนะครับใช้งานได้อย่างยาวนาน อย่างนี้นะฮะ MOK ขอแบ่งการบดเป็น 3 ระดับละกันหนึ่งก็คือถ้าบดหยาบเราใช้ตะแกรงหยาบได้เลยนะครับ จะเป็นเบอร์ 7 เบอร์ 8 เบอร์ 6 อย่างเงี้ยเราบดครั้งเดียวก็ได้หยาบๆละ แต่ถ้าเราต้องการความละเอียดแบบปานกลางนะครับ ถอดออกมาแล้วก็เปลี่ยนเอาตะแกรงที่มีลักษณะหยาบปานกลางมารูที่ประมาณ 4-5 มิลลิเมตรตรงนี้นะครับเข้าไปนะครับ แล้วก็บดเราก็จะได้ความละเอียดปานกลาง และสุดท้ายนะถ้าเราอยากได้ความละเอียดสูงนะครับ เราจำเป็นที่จะต้อง เปลี่ยนตะแกรงถึง 3 รอบนะครับหลังจากที่บดหยาบแล้วด้วยเบอร์ใหญ่ ๆ เราก็มาบดแบบปานกลางด้วยเบอร์แบบปานกลางนะครับ และสุดท้ายแล้วก็มาบดละเอียดด้วยเบอร์ที่มีความละเอียดสูงที่ต่ำกว่า 3มิลลิเมตรขึ้นไป เช่น 1มิลลิเมตร 1.5มิลลิเมตร 2มิลลิเมตรอะไรก็แล้วแต่นะครับบด 3 รอบอย่างนี้เนี่ยก็จะทำให้ เพื่อนๆเนี่ยประหยัดนะครับ มอเตอร์ก็ปลอดภัยใบก็โทษครับตะแกรงก็ไม่เปลืองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆครับ ครับและวันนี้เพื่อนๆก็คงจะรู้วิธีการเลือกซื้อนะครับตะแกรงบด นะครับ ทั้งแบบ ละเอียดแบบหยาบต้องเลือกยังไงใช้ยังไงถึงจะคุ้มค่าคุ้มราคาและ ตะแกรงสีนะครับมีกี่แบบยังไงบ้างวันนี้ MOK ก็แนะนำไปแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆนะครับ แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ร่วมสนับสนุนรายการร้าน Low Cost นะครับ ซึ่งจัดจำหน่าย ตะแกรงบดตะแกรงสีนะฮะอย่างที่เรานำมาโชว์ในวันนี้นะครับ ซึ่งเพื่อนๆถ้าเกิด ฟังแล้วอาจจะไม่เข้าใจสับสนหรือยังไงก็แล้วแต่เราก็มีทีม ให้บริการคอยตอบคำถามได้อย่างรวดเร็วทันใจและได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้ MOK ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตาม MOK มาถึงจนถึงคลิปนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ MOK ไปก่อน สวัสดีครับ